ทั้งหมดกลับโรงเรียนวันละสายเลย นี่สายเหนียวเนี่ย โอ้ย มาใส่น้ำหม้อดีกว่า น้ำหม้อมันติดอะ อาเจ้า เอาใส่ไก่กระเจน เราต้องปลูกขา อุ้ยเชื่อแล้วหมดเลยแม่จะดุไหมเนี่ยไม่ดุหรอกแม่ใจดี อุ้ยน้ำบอดลืมถอดรองเท้า โอ้จะกว่า ฮอตกว่า
น้องโป ทำอะไร
เล่นทรายกับเล่นหินนะแม่
แม่เห็นแล้วรู้แล้วว่าเล่นทรายกับหินทำไมไม่เปลี่ยนชุดก่อน
ชุดนี้ไม่ เห็นเป็นไรเลย
อ้าวก็นี่ชุดนักเรียนไงสกปรกหมดเลยซักยากรู้ไหมเลิกโรงเรียนมาเราต้องเปลี่ยนชุด
แม่บ่นอีกแล้วนะ
ก็แม่เป็นคนซักใช่ไหมแม่ก็เลยบ่นนี่
แม่ไม่ได้ซักครับ
แล้วอะไรซักล่ะครับ
เครียดนะพ่อนะครับ
แม่ซักมือนะชุดนักเรียนน่ะขยี้จนมือพังหมดแล้วเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้เลิกเรียนมาต้องเปลี่ยน
แม่อย่ามาคุยกับปอด พี่หนีเลย
น้องโปรดไม่น่ารักกับแม่เลยพูดอะไรก็ไม่เชื่อแม่ไปดีกว่า
แม่ปวดน้ำปวดตลอดเลย ไม่คุยแล้ว พระราชา เย้ ฉันขึ้นมาได้แล้วลงไปดีกว่า โอ้ยฉันชิวๆ อ่ะรีบต่อดีกว่า
โอ๊ย แม่บอกแล้วไงว่าอย่าซิ่งเห็นไหม เกือบชนแม่เลยเจ็บหรือเปล่าเจ็บไหมพี่ปื้ม
ไม่เจ็บเล่
ต้องขอโทษก่อนนะเนี่ยชนแม่
นต่อเล่นต่อ แม่เดินไม่ดูเองครับ
โอ๊ยแต่ละคนพูดไม่ฟังเลย ขี่ช้าๆหน่อย เป็นยังไงแม่บอกให้ขี่ช้าๆเจ็บไหมลูกเจ็บไหมไหนดูซิไหนดูซิ คางแตกอีกไหมเนี่ย
เจ็บนิดนึงเล่นต่อกว่า
แม่ยึดจักรยานแล้วพี่ปื้มไม่ให้เล่นแล้วจักรยานไฟฟ้าเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้พี่ปื้มแม่บอกว่าไม่ให้เล่นพอเลยพูดไม่ฟัง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยุดเลยหยุดเลยล้ม3 รอบแล้วเดี๋ยวเหอะ เฮ้ปื้ม
แม่หนูไม่เอาไป โกรธแม่ที่สุดเลย พี่เพื่อนน้องแม่หนูมาเหรอใช่ครับดูกันสิใช่แม่กระดูกนะปอดนะปอดไม่เล่นแม่แล้วมือก็ไม่รักแม่แล้ว
เด็กๆหายโกรธแม่กันหรือยังแม่กลับมาจากตลาดแล้วมีขนมมาให้ด้วยนะ ขนมที่เด็กๆชอบเลยโอ๊ยจักรยานเป็นอะไรจักรยานเป็นอะไรเนี่ย
แม่ระวัง น้องบอลแม่จักรยานลมแม่เป็นไรครับ แม่ แม่ทำไมแม่ไม่ตื่นพี่ป้าช่วยหน่อยแม่หน่อยมาแล้ว ตื่นแม่ตื่นแม่ตื่นเร็วๆสิ แม่ตื่น แม่ แม่จักรยานลม
ที่ไหนครับ
นกไปเลยนู่นไง
จริงเหรอ ไหน เอ้า น็อกไปเลยเหรอ เฮ้ยแม่เป็นไรอ่ะ แม่ตื่นที่เด็กๆรออยู่แม่ตื่น แม่ เขาเป็นอะไรเขาขี่จักรยานมาแรงเหรอครับ
เขาขี่จักรยานแล้วจักรยาน
แม่ตื่นเร็ว
หัวต้องปลุกเลย
หัวดังปุกเลยเหรอแม่ตื่น
แม่ตื่นสิเพื่อนจะไม่ดื้อกับแม่อีกแล้วแล้วหมดจะไม่ดื้อเหมือนกัน
ทุกคนพูดอะไรอ่ะทุกคนดื้อกับแม่เหรอก่อนหน้านี้
ใช่พี่ปื้มขี่จักรยานล้มสองครั้งแล้วแม่ก็ไม่ให้เล่นจักรยานน่ะ
แล้วทุกคนโกรธแม่อยู่ใช่ไหม ทุกคนจะไม่ดื้อกับแม่แล้วแม่ตื่นเร็ว
แม่ พอแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่ เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา แม่ตื่นแล้ว
ถ้าแม่ยังอยู่
คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
ถ้าแม่ยังอยู่
พี่ปื้มรักแม่นะ
ไม่ว่าแม่อยู่
หนูก็รักแม่เหมือนกัน
ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับ
แม่ครับเด็กๆรักแม่แล้วตื่นเถอะ แม่ แม่ตื่น แม่ตื่นเร็ว
ก็สัญ
อะไรอ่ะ
แม่ตื่นแล้วแม่
ๆทุกคนเขารักแม่เลยอ่ะถึงกับร้องเพลงถ้าแม่ยังอยู่เลยอ่ะ
จริงเหรอไหนร้องให้ฟังซิ1 2 3ยังอยู่ไหม อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ยังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะ
ก็สัญญาว่า หนู
จะเป็นเด็กดี
โอเคทุกคนจะเป็นเด็กดีต่อแม่แล้วนะ เห็นไหมเวลาแม่เจ็บทุกคนก็เป็นห่วงรักแม่เวลาแม่ดุก็อย่าโกรธแม่นะเพราะแม่เป็นห่วงเรานั่นเอง แม่เขาหวังดีไหมครับตอนแม่ดุพี่ปื้ม หวังดีเนาะโอเคทุกคนรักแม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย